สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวง ดวงรายปักษ์ 16 ถึง 28 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 กับส้มมะพยากรณ์ค่ะ คิวของคนวันพฤหัสบดี ในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีสิ่งใดที่ดี จะมีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังกันบ้าง ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ คนวันพฤหัสบดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ฟังเป็นคำแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจ ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด comment เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทยค่ะ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 3 คำถาม 99 บาท และ 5 คำถาม 149 บาท โอนเงินส่งสลิปพร้อมกับคำถามมาได้เลย เดี๋ยวแม่หมอจะทยอยตอบให้ คิวโทรคุยถามได้ไม่จำกัดคำถาม 20 นาทีเริ่มต้น 299 บาท และเดือนนี้ส้มมะจะทำพิธีจุดเทียนมงคลเสริมดวง 2 รอบ 1 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2 วันที่ 27 กุมภาพันธ์ อยากเสริมดวงเรื่องไหนจัดให้ตามฤกษ์และตามพิธีนะคะ ส่วนใครอยากได้ lock screen และวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง 239 บาทไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เลือกได้ 3 อย่าง อยากได้แบบไหน อยากทำแบบไหนบอกแม่หมอได้เลยจัดให้ตามคำขอค่ะ วันนี้คนวันพฤหัสบดีสิ่งที่ไม่ดีเลยนะ ในเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ยหลักๆเป็นเรื่องของความรัก ความรักรักซ้อนซ่อนเงื่อนรักซ้อนซ่อนรักเจ้าชู้หลายใจไม่รู้จักพอ กรณีคนมีคู่จะปวดหัว เพราะว่า7ดาบเนี่ย ไม่มีอะไรที่เป็นความจริงเลย ความจริงที่พูดมามีกี่มากน้อย ข้าจะเชื่อเจ้าได้มากน้อยแค่ไหน ทำไมดูระวังหน้าระวังหลังแบบนี้ล่ะ ใครโกหกใคร คุณโกหกแฟนหรือแฟนโกหกคุณ มีเรื่องลับๆ มีความลับต่อกัน มีพิรุธ มีอะไรให้ระแวงคลางแคลงสงสัย ตีความว่าเป็นเรื่องของชู้รัก ตีความว่าเป็นเรื่องของการนอกใจบางคู่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ส้มมาจะบอกว่า เรื่องของความรักเนี่ย มันเป็นการกระทำของคนสองฝ่าย เราไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้ ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจบจบได้นะ ถ้ามันไม่ happy ถ้ามันไม่มีความสุข อยู่คนเดียวก็ได้สบายใจกว่าพิจารณาเอานะคะ แต่ในกรณีที่โสด คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้นะ ถ้าไม่ใช่อายุเด็กกว่าก็มากับเด็ก มากับเด็กนี่มายังไง ก็พ่อม่ายลูกติดแม่ม่ายลูกติดไง มีโอกาสจะได้กินเด็กด้วย แล้วแต่ชอบแบบไหนล่ะ เทสแบบว่าอะ แต่เดี๋ยวนี้คนมีลูกกันไวนะ พ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะอายุเด็กกว่าเราก็ได้นะ ความหมายของ The Sun มีโอกาสได้เจอคู่แท้ แต่ มีคำว่าแต่คุณจะประมาท3ดาบไม่ได้3ดาบเป็นปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าใครจะเข้ามาในชีวิตเราก็ตามแต่ดูดีๆโสดสนิทไหมอย่าแล้วอย่าจริงหรือเปล่าขอดูใบทะเบียนสมรสหน่อยค่ะ <laughs> อาจจะดูแรงไปนิดนึงดูดีๆความลับไม่มีในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคบกับใครขอให้คนคนนั้นไม่มีความลับต่อเราความรักความสัมพันธ์นั้นมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเอาเป็นว่าคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้แต่ก็ให้ดูดีๆไม่เอาคนมีเจ้าของส่วนในเรื่องของการงาน การงานจริงๆดีนะแต่ต้องใส่หน้ากากให้เป็นน่ะ ใส่หน้ากากให้เป็นเสแสร้งแกล้งทำภาษาหยาบคายก็คือสตรอเบอรี่นั่นแหละคนเราเดี๋ยวนี้ไม่สตออยู่ยากนะจ๊ะจะเป็นคนพูดตรงพูดแรงไม่ได้ค่ะเพราะว่าโลกใบนี้ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ทุกคนปากหวานก้นเปรี้ยวหมดการแข่งขันสูงมากทุกคนคือคู่แข่งอ่ะต่างคนต่างแข่งแย่งชิงดีชิงดีชิงเด่นคนวันพฤหัสบดีตัวคุณเองก็ต้องพร้อมนะตื่นเต้นตื่นตัววิ่งเต้นให้ได้รับชัยชนะ30ลิขิตฟ้าร้องเพลงคุณแม่เจินเจินไว้เลยไพ่7ไม้เท้าเนี่ยแต่สู้แล้วดีไหมสู้แล้วดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนคนทำธุรกิจกิจการก็ดีเพราะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการขยับขยายทำไมถึงบอกต้องตื่นเต้นตื่นตัวเพราะว่าไพ่โอกาสมาแล้วนะโอกาสความสำเร็จชื่อเสียงมาแล้วแล้วโอกาสมันมาแล้วจะไม่ขยันเหรอโอกาสมาแล้วจะไม่กระตือรือร้นเหรอเพราะฉะนั้นต้องตื่นเต้นตื่นตัวต้องกระตือรือร้นอยู่ตลอดมันเป็นจังหวะที่น้ำขึ้นให้รีบตักบางคนทำธุรกิจกิจการมีโอกาสได้ขยายร้านมีโอกาสได้ขยายสาขาแตกลายผลิตภัณฑ์บางคนติดต่อต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนดีลกับนักธุรกิจต่างชาติก็สามารถทำได้แล้วไพ่ที่เกี่ยวกับการเจรจาค่อนข้างโดดเด่นไพ่7ดาบเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับการเจรจาบางครั้งต้องมีเล่ห์เหลี่ยมบ้างนะอันนี้บอกไว้เลยจำเป็นต้องมีเล่ห์เหลี่ยมการคุยกับคนการดีลกับคนบางคนมันเคี่ยวลากดินบางคนมันไม่ยอมมาลุ่มมารวยให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงถึงจะชนะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จก็ต้องฟาดฟันกันหน่อย แต่ไม่ได้ว่าชี้หน้าด่ากันนะ ใช้มันสมองใช้กึ๋นนะในการฟาดฟันเชือดเฉือนกันได้วาจาแต่ไม่ได้ปะทะคารมถ้า คุณพูดดี ถ้าคุณพูดเก่ง คุณมีโอกาสปิดจ็อบได้ มีโอกาสประสบความสำเร็จ และมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนจากการเจรจา แล้วถามว่าเรื่องเงินของคนวันพฤหัสดีไหมดี โชคลาภจะมากับเด็ก ใครเลี้ยงกุมารนะ หรือใครบูชาไอ้ไข่อะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือกุมารทองทั้งหลายที่บูชาไว้ในบ้านน่ะ อธิษฐานขอพรบ้าง ทำบุญให้เขาบ้าง มีโอกาสจะได้โชคได้ลาภจากเด็กหรือกุมารทอง แล้วที่สำคัญเนี่ย มีเรื่องของมรดก มีเรื่องของทรัพย์สิน หรือมีเรื่องของการพูดการเจรจาทำให้ได้เงิน หรือบางคนอาจจะมีรายได้เข้ามามากกว่า1ทาง ก็คือมีทั้งอาชีพหลักแล้วก็มีทั้งอาชีพเสริม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนวันพฤหัสบดี 2 สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่การเงินค่อนข้างแน่น แน่นกระเป๋าเต็มกระเป๋า แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีที่คุณมีชื่อเสียง แล้วก็สามารถสร้างความร่ำรวยหรือ สร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นได้ด้วยตนเอง ซึ่ง keyword สำคัญคือปาก 1 คือปากการใช้วาจาให้เป็นประโยชน์ กับอีกอันหนึ่งก็คือการสู้การฝ่าฟัน เพราะว่าไพ่7ไม้เท้าค่อนข้างที่จะเคี่ยวนิดนึง แต่ก็ต้องสู้ตายนะ สิ่งที่สำคัญคือส่วนแบ่งกับความขัดแย้งอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะ กรณีขายทรัพย์สินขายที่ดินขายมรดก หรือใครที่กินคอมมิชชั่นหรือมีค่านายหน้า พยายามตกลงกันให้ลงตัว คุณจำไว้เลยนะว่าผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใคร ตกลงกันตั้งแต่ที่แรกทะเลาะกันก่อนสบายใจกว่านะจ๊ะดีกว่าให้เขาหลอกใช้นะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ หัวใจและทรวงอกและระบบทางเดินหายใจ คนวันพฤหัสมีโอกาสเสี่ยงติดโควิด ต้องระมัดระวังให้ดีดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ และอีกประการหนึ่งปัญหาที่เกี่ยวกับสายตาและการมองเห็นนะ เสริมดวงด้วยการทำบุญถวายของมีคมใบมีดโกน ทำบุญกับเด็กหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง อย่าลืมกุมารทองที่เลี้ยงไว้หรือใครนับถือไอ้ไข่วัดเจดีย์มีโอกาสได้เงินทอง มีโอกาสได้โชคลาภ คนตกงานว่างงานมีโอกาสได้งาน การสอบแข่งขันอาจจะเคี่ยวลากดิน แต่มีโอกาสประสบความสำเร็จ อยากเสริมดวงเรื่องไหน ทักแชทหาแม่หมอเทียนมงคลก็ได้ lock screen wallpaper มือถือก็ดี ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ